ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ถึงเวลากรรมไร่ล่าก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับเรื่องของนะครับนายกอดีตนายกรัฐมนตรีที่ชื่อทักษิณหรือนักโทษชายที่ชื่อทักษิณกำลังจะพ้นโทษเนี่ยนะครับก็เห็นว่ามีข่าวและข้อมูลออกมานะครับทีแรกคิดว่ามันจะเงียบและหายไปก็คงจะไม่ใช่นะครับก็เรียกว่าถึงเวลากรรมไล่ล่าหรือเปล่านะครับก้าวข้ามไม่พ้นจริงๆก็เรื่องของนักโทษชายทักษิณนี่แหละครับเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมแม้จะมีการพูดถึงไม่มากนักแต่ใจความนับว่าเอาเรื่องเลยทีเดียวนิพิฏฐ์อินทรสมบัติโพสต์ข้อความเล่นเอานะครับตกกระใจพร้อมทั้งตั้งคำถามในใจทำแบบนี้ได้หรือนายนิพิฏฐ์จั่วหัวว่าชวนคุยเรื่องคุณทักษิณกับขบวนการยุติธรรมจากนั้นก็เป็นรายละเอียดความจริงได้ผมเนี่ยได้วางมือและถอดหัวโขนจากการเป็นนักการเมืองมาเป็นนักกฎหมายแล้วแต่บางท่านยังติดใจว่าทำไมผมยังไปร่วมกิจกรรมกับเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือว่าคปท.และคณะที่ติดตามเรื่องคุณทักษิณชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจอยู่ เรื่องคุณทักษิณไม่ใช่เรื่องของการเมืองแต่เป็นเรื่องของกฎหมายก็จะชี้แจงอย่างนี้นะครับ 1ถ้าท่านคิดว่าคุณทักษิณป่วยปางตายจริงนะครับจึงไม่ควรจะต้องติดคุกแม้แต่วันเดียวเชิญท่านสำราญบานใจกับการก่นด่าผมไปได้เลยเพราะแสดงว่าเรื่องนี้ผมนำมาทำเป็นการเมืองผมผิดเชิญด่าผมได้ 2นะครับแต่หากท่านยังไม่สนิทใจนักว่าคุณทักษิณป่วยหนักถึงขั้นขนาด1ปีไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียวจริงๆหรือท่านควรจะสนับสนุนผมและคณะในการพิสูจน์ความจริงและหาคำตอบ 3. ผมจึงอยากจะชวนคุยนะครับกับผู้อ่าน2กลุ่มนะครับหากท่านเป็นประชาชนทั่วไปท่านเพียงนั่งดูและให้กำลังใจน้องๆคปท.อาจสนับสนุนทรัพย์ได้ในทางการต่อสู้บ้างผมก็ขอบคุณแล้วแต่หากท่านเป็นนักกฎหมายที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐและรับเงินเดือนของรัฐเช่นตำรวจอัยการผู้พิพากษาปปช.และองค์กรอิสระต่างๆที่บังคับใช้กฎหมายท่านนั่งดูอย่างเดียวหรือครับในขณะที่ท่านรับเงินเดือนจากภาษีของประชาชนนำไปเลี้ยงดูครอบครัวของท่านทุกเดือนถ้าท่านคิดว่าขบวนการยุติธรรมมันบิดเบี้ยวแล้วผมอยากให้ท่านช่วยกันคิดนะครับและนำขบวนการที่สุจริตและเที่ยงธรรมกลับคืนมาถ้าท่านนั่งดูอย่างเดียวนะครับท่านเอาเปรียบผมนะส่วนท่านที่เป็นทนายความผมก็ประกอบอาชีพทนายความทนายความไม่รับเงินเดือนจากภาษีของประชาชนมีความเป็นอิสระในทางกฎหมายแต่ทนายความไม่ออกมาต่อสู้เพื่อรักษาระบอบยุติธรรมเลยเราต้องเห็นว่ามีทนายความถุงขนมบ้างมีทนายความที่วิ่งเต้นคดีบ้างทนายความหิวแสงบ้างทนายความจึงเป็นอาชีพที่ถูกดูถูกดูแคลนจากสังคมตลอดมาอย่าว่าแต่คนอื่นเลยผมเป็นทนายความก็รังเกียจทนายความเหล่านี้จนไม่อยากจะเข้าใกล้ เมื่อวันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมาผมไปที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันปราบปรามและป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.เจ้าหน้าที่เขาก็บ่นว่าโรงพยาบาลตำรวจเตะถ่วงไม่ยอมส่งเวชทะเบียนของนายทักษิณแต่เอาเถอะครับเรื่องนี้มีจุดจบอย่างแน่นอนคอยดูจะมีสักกี่คนที่เชื่อว่าทักษิณ นักโทษชายทักษิณป่วยปางตายจริงนะครับขีดเส้นใต้นะครับไม่ใช่ป่วยธรรมดาแต่ป่วยปางตายห่างหมอไม่ได้มีใครเชื่อแบบนั้นบ้างวิธีพิสูจน์ก็ไม่ได้ยากอะไรแค่โรงพยาบาลตำรวจส่งเวชทะเบียนให้กับปปช.หรือจะแถลงต่อสาธารณชนก็ได้ป่วยก็คือป่วยถ้าไม่ป่วยก็คือจบง่ายนิดเดียวแต่ทำไมโรงพยาบาลตำรวจถึงเงียบ เวชทะเบียนหายเหมือนกล้องวงจรปิดอีกหรือเปล่าเวชทะเบียนตามความเข้าใจของชาวบ้านทั่วไปก็คือประวัติการรักษาแต่รายละเอียดมีอะไรบ้างหลายๆคนน่าจะรู้ไม่ครบครับคัดมาจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับรวมทั้งโรงพยาบาลตำรวจนั่นแหละครับนะครับเวชทะเบียนหมายถึงเอกสารของแพทย์ทุกประเภทที่ใช้บันทึกและเก็บรวบรวมเรื่องของประวัติของผู้ป่วยทั้งประวัติส่วนตัวประวัติครอบครัวประวัติการแพ้ยาเอกสารการยินยอมให้ทำการรักษาพยาบาลประวัติการเจ็บป่วยในอดีตจนถึงปัจจุบันข้อมูลบ่งชี้เฉพาะของบุคคล การรักษาพยาบาลค่ารักษาพยาบาลผลจากห้องปฏิบัติการผลจากห้องชันสูตรบาดแผลและพลิกศพผลจากการบันทึกนะครับทั้งค่าตัวเลขตัวอักษรรูปภาพหรือเครื่องมืออื่นใดนะครับจากอุปกรณ์เครื่องมือในสถานบริการสาธารณสุขหรือเครื่องมือทางการแพทย์ทุกเพศหรือเอกสารบันทึกการกระทำใดๆที่เป็นการสั่งการรักษาการปรึกษาเพื่อรักษาพยาบาลและส่งผู้ป่วยไปทำการรักษาที่อื่น การรับผู้ป่วยรักษาต่อการกระทำตามคำสั่งของผู้มีอำนาจในการรักษาตามที่สถานบริการสาธารณสุขกำหนดไว้เอกสารอื่นๆที่ใช้ประกอบเพื่อการตัดสินใจทางการแพทย์เพื่อการประสานงานในการรักษาผู้ รักษาพยาบาลผู้ป่วยและเอกสารอื่นใดที่ทางองค์กรอนามัยโลกหรือสถานสาธารณสุขกำหนดให้เป็นเอกสารทางเวชทะเบียนหมายถึงเชื่อ ของหน่วยงานที่จะทำหน้าที่ในการจัดทำเอกสารดังกล่าวการเก็บรวบรวมนะครับเอกสารการบันทึกการแก้ไขและการใช้รหัสโรคและการจัดทำรายงานทางการแพทย์การจัดทำสถิติของผู้ป่วยและนำมาเพื่อศึกษาและวิจัยนะเพื่อทำการอื่นใดที่เป็นบริการด้านสาธารณสุขกำหนด นอกจากนี้ยังรวมถึงนะครับเอกสารทางการแพทย์ที่เป็นรูปแบบสื่อดิจิตอลและอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นรูปแบบของเวชทะเบียนที่มีการพัฒนาขึ้นในปัจจุบัน การรักษาการป่วยของนักโทษชายทักษิณในเวชทะเบียนต้องมีรายละเอียดพวกนี้ครับซึ่งเป็นการรักษาผู้ป่วยวิกฤตห่างหมอไม่ได้แต่ ก็ต้องยิ่งมีรายละเอียดเยอะกว่าผู้ป่วยไอจามปวดหัวตัวร้อนคล้ายจะเป็นลมจะเขียน2บรรทัดจบไม่ได้นะครับก่อนนี้นะครับเคยเตือนกันแล้วว่าให้ผู้บริหารโรงพยาบาลตำรวจระวังให้ดีใครก็ตามที่ใช้ข้อมูลเท็จเพื่อช่วยนักโทษชายทักษิณไม่ให้ติดคุกนั้นอาจจะติดคุกแทนวิสัยทัศน์ของโรงพยาบาลตำรวจเขียนแปะเอาไว้ในตึกว่าเป็นสถาบัน การแพทย์ตำรวจที่มีความเป็นเลิศระดับสากลเพื่อสุขภาพที่ดีของตำรวจและประชาชน เพื่อความเป็นเลิศวันนี้จึงต้องทำให้ชัดเจน เวชทะเบียนของนักโทษชายทักษิณจะถึงมือปปช.กี่โมงนะครับยิ่งเงียบยิ่งมีพิรุธมีพิรุธจะจบเหติดคุกแทนไม่สนุกนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลบอกว่าเอ๊ะทำไมโรงพยาบาลตำรวจถึงไม่ยอมมอบเวชทะเบียนให้กับปปช.เสียทีตั้งคำถามเอาไว้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอัปเดตให้ฟังครับ